พยากรณ์อากาศวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบน ยังคงมีฝนตก โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ เว้นแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนลดลงจากเมื่อวาน เนื่องจากคลื่นกระแสลมไฟลมตะวันออก ได้เคลื่อนผ่านประเทศไทย ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขัง สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงนี้ยังคงมีฝนตก ควรพกร่มและเสื้อกันฝนเมื่อออกนอกบ้านในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่อง Thailand Minutes ให้ด้วยครับ ติดตามข่าวสารและความเป็นไปของประเทศไทยได้ที่นี่ Thailand Minutes